สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในก็ ใช้งานง่ายนะครับ ง่ายกว่าเดิมมากนะครับ ก็จะแยกไปเลยนะครับ จะมีหมวดหมู่ Facebook YouTube TikTok นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองของ Facebook นะครับก็ให้คลิกที่ Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ นี่นะครับ Facebook นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มอันนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีบริการแยกนะครับให้ทุกคนเลือกบริการที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นอันแรกให้ดูนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่ม ความเร็วนะครับ อันนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ3760นะครับ โทษทีนะครับ3706นะครับให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่หน้ากลุ่มของเรานะครับ แล้วก็ คลิกเข้ามาที่กลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100 คนเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่4 บาทไม่ถึง5 บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ นี่นะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ด้านหลังก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับ แล้วก็จะมีโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ ต่อมาที่บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับให้เพื่อนลองเลื่อนดูกันนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ติดต่อตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งนะเหมือนกันนะครับ ก็ติดต่อแอดมินได้นะครับ ทางหน้าเว็บนี้นะครับ มาด้านขวานี่นะครับ แล้วก็ติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็ตัวช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ติดต่อทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ก็คลิกที่ด้านขวานี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มเราขึ้นยังนะครับ ตอนแรกมีอยู่ 380 นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 491 คนนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ